ให้รู้จักคำว่าแม่มันยิ่งใหญ่สามารถสร้างโลกได้ อันเนี้ยมันเป็น passion ของเราและอีกอย่างหนึ่งที่เรากลับมาเนี้ยเราอยากให้เวทีของเราเป็นเวทีที่ทุกคนรู้จัก ไม่แพ้กับเวทีใดๆในประเทศไทยและระดับโลก เราอยากยกย่องเวทีเนี้ย ของเรามิสคำว่า Mrs เนี่ยให้มันยิ่งใหญ่ให้มันโด่งดัง ให้มันเทียบเข้ากับเวทีคำว่ามิสเฉยๆ
ครั้งนี้
ครั้งนี้บอกเลยว่าเยอะมากหลักแบบ6หลักเลย จริงๆ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการเดิน เราไปเรียนกับคุณครูที่สอนพวก MUT เลย ที่สอนพวกแอนนาเสือ เราลงทุนเลย รวมถึงรูปร่างหน้าตา เราแบบว่าทำใหม่หมดเลย นะคะเราก็ดำเนินการใช้ชีวิตประจำวันทำงานปกติประจำวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไม่ได้มีอะไรก็เราก็ถือว่าดีถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆค่ะอะไรเงี้ยอะไรที่มันผิดพลาดไปหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้อยากแบบอะไรทั้งสิ้น
คือเหมือนเรื่องราวมันจบไปแล้วหรือว่า
ก็จบแล้วค่ะอะไรเงี้ยเราน่าบอกว่าน่าจะแบบมันน่าจะแบบ มันไม่มีอะไรแล้วอะเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากกว่าอะไรเงี้ยต่างคนต่างแบบทำหน้าที่ของแต่ละคนดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ การทำงานมันอาจจะมีกระทบกระทั่ง อาจจะมีเข้าใจผิดกันได้ แต่ณจุดหนึ่งอะโบก็เชื่อว่าพี่เขาอะเนื้อแท้เขาเป็นคนดี การกลับมาครั้งนี้นะคะ ต้องบอกว่ามาด้วย passion ที่แบบว่าเต็มที่เราเปลี่ยนทั้งรูปร่างที่แบบว่ามาแบบสวยเลิศ perfect ในตัวที่เป็นแบบว่าตัวเล็ก ตัวเตี้ยแต่ออกมาแล้ว perfect แล้วก็ passion ที่อยากให้ยกย่องความเป็นแม่ ให้กับประเทศไทยแล้วคนในโลกให้รู้จักคำว่าแม่มันยิ่งใหญ่สามารถสร้างโลกได้ อันเนี้ยมันเป็น passion ของเราและอีกอย่างหนึ่งที่เรากลับมาเนี้ยเราอยากให้เวทีของเราเป็นเวทีที่ทุกคนรู้จัก ไม่แพ้กับเวทีใดๆในประเทศไทยและระดับโลก เราอยากยกย่องเวทีเนี้ย ของเรามิสคำว่า Mrs เนี่ยให้มันยิ่งใหญ่ให้มันโด่งดัง ให้มันเทียบเข้ากับเวทีคำว่ามิสเฉยๆ
เห็นบอกว่าลงทุนไปเยอะมากเลยกับการประกวดในครั้งนี้
ใช่ ครั้งนี้บอกเลยว่าเยอะมากหลักแบบ6หลักเลย จริงๆ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการเดิน เราไปเรียนกับคุณครูที่สอนพวก MUT เลย ที่สอนพวกแอนนาเสือ เราลงทุนเลย รวมถึงรูปร่างหน้าตา เราแบบว่าทำใหม่หมดเลย ฉีดทุกอย่าง เราแบบเจ็บตัวแต่เรารู้สึกว่ามันมาด้วย passion ที่เราอยากมา เราอยากกลับมานี้เราไม่ได้ต้องการมาเพื่อที่จะมาแข่งขันกับเพื่อนหรือกับใคร เราแข่งขันกับตัวเอง แล้วก็มาทำ passion ให้เวทีเนี้ยมันสูงส่ง ให้คำว่า Mrs มันยิ่งใหญ่ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทุกคนต้องรู้จักเวทีนี้ให้ทั่วโลกให้ได้รู้จักว่าเวทีเนี้ยมันสำคัญจริงๆ แล้วก็น่าชื่นชมคำว่าแม่ที่สามารถแบ่งแยกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบริบทแต่บริบทได้และทุกอย่างทำได้ดีกับเวทีนี้
จริงๆก่อนหน้านี้ที่เคยมีประเด็นที่เป็นเรื่องเป็นราวระดับประเทศมันมีผลต่อการประกวดนางงามไหมคะ
ต้องบอกว่าตอนแรกก็มีผล ตอนแรกก็คือมันหลังจากที่เราไปสมัคร
อ่า
ตอนนั้นเราก็ไม่รู้เลยว่า มีข่าวแบบนี้
ไม่ได้สร้างกระแสให้ตัวเองใช่ไหมคะ
ไม่ได้สร้างกระแสเราไม่รู้ว่ามีแบบเนี้ยแล้วเวทีเนี้ยเขายังต้องการเราอยู่หรือเปล่า จนเราออกมาเคลียร์แถลงข่าวทุกอย่าง และเราก็ได้ถามกับกองประกวดว่าเรายังสามารถที่จะมา สมัครได้ไหม ยังสามารถที่จะเข้ามาแข่งขันได้ไหม เขาบอกไม่เกี่ยว อันนั้นมันคือคนเรามันมีผิดพลาดได้ หรือคนเรามันมีอะไรก็ได้อย่างที่บอกค่ะ เหรียญมันมีสองด้าน มันอยู่ที่คนสื่อเขาเรียกว่าอยู่ที่คนรับ ว่าคุณจะรับด้านไหน แค่นั้นเองค่ะ เราก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะงั้นเรา ก็กลับมาทำให้มันดีขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่กลับมาเนี้ย เพราะเราไม่อยากให้ ทุกคนอ่ะ ตีตา ถ้าวันนั้นน่ะที่บอกว่าถ้าเราฆ่าตัวตายอ่ะ มันจะเหมือนเป็นตาบาปเราและลูกเรา แล้วมันจะทำให้ทุกคนอ่ะรู้ว่าแบบลูกต้องมองแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพื่อนหรือสังคมอ่ะต้องมองไปที่ลูกเราว่าแม่มึงอ่ะขี้ขโมยขี้ยักยอก อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราเลยออกมาพิสูจน์แล้วก็มาสู้ตัวเองมาแบบพิสูจน์ตัวเอง แล้วก็ออกมายืนหยัดในตรงนี้
เรียกได้เลยว่าหลังจากที่ตั้งโต๊ะแถลงข่าวกับการเคลียร์ประเด็นทุกอย่างคือหลังจากเหตุการณ์วันนั้นก็คือทุกอย่างไม่มีอะไรคืบหน้าหรือมีอะไรอัปเดตเลยไหมคะ
คือตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะคะ เราก็ดำเนินการใช้ชีวิตประจำวันทำงานปกติประจำวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไม่ได้มีอะไรก็เราก็ถือว่าดีดีถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆค่ะอะไรเงี้ยอะไรที่มันผิดพลาดไปหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้อยากแบบอะไรทั้งสิ้น
คือเหมือนเรื่องราวมันจบไปแล้วหรือว่า
ตอนนี้
ก็จบแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยเราน่าโบว่าน่าจะแบบมันน่าจะแบบ มันไม่มีอะไรแล้วอะเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากกว่าอะไรเงี้ยต่างคนต่างแบบทำหน้าที่ของแต่ละคนดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วในส่วนของเรื่องการฟ้องร้องยังมี
ไม่มีนะคะ มันก็ไม่เห็นมีอะไรอะไรเงี้ยใช่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้น
หลังจากเกิดเรื่องขึ้นได้คุยกันบ้างไหมคะ
ก็ไม่ได้คุยอะไรเงี้ยใช่แต่ถามว่าถ้าเจออะเราก็คุยได้อะไรเงี้ยเราแต่ไม่รู้ว่าพี่เขาจะคุยหรือเปล่าเพราะว่าเรา ไม่ได้อะไรคือมันคนเราอะต้องบอกว่าการทำงานมันอาจจะมีกระทบกระทั่งอาจจะมีเข้าใจผิดกันได้แต่ณจุดหนึ่งอะโบก็เชื่อว่าพี่เขาอะเนื้อแท้เขาเป็นคนดีเขาเป็นคนทำบุญแล้วก็เป็นคนช่วยเหลือสังคมโบเชื่อว่ามันอาจจะมีแบบอะไรที่มันโมโหหรืออารมณ์อะไรเงี้ยแต่เชื่อว่าระยะเวลามันก็จะพิสูจน์ได้มากกว่า
ก็ถือว่าเคลียร์จบตั้งแต่วันนั้นที่ตั้งโต๊ะแถลงข่าว
ใช่ค่ะใช่
จากวันนั้นก็เลยไม่มีเรื่องอะไรที่แบบว่าระแคะระคายใจแล้ว
ใช่ก็ไม่ได้มีอะไรเงี้ย
ก็คือหวังว่าในอนาคตจะสามารถร่วมงานกันได้
ร่วมงานกันได้
ก็ได้ค่ะอะไรเงี้ย
สำหรับเราตอนนี้คือร่วมงานได้แน่นอน
ก็ได้ค่ะ
ไม่มีความรู้สึกโกรธหรือเกลียดอะไรเลย
ไม่มีค่ะ <chuckles>
โอเค
ฝากหน่อย
อ๋อขอให้ฝากเชียร์หน่อยนะคะ โบไลท์มินจนิตาแก้วชมพูพานหมายเลข 20 นะคะ จะ final นะคะ ตัดสินวันที่ 5 สิงหานี้แล้วค่ะ ที่ 5 สิงหาคมนะคะ เบอร์ 20 ค่ะ ฝากด้วยค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ